สวัสดีครับ ผมยาพาเที่ยว Go วันนี้เราจะไปงานบุญคืองานทอดกฐินนะครับ ที่วัดหนองกลางหรือวัดตากแดดนะครับ ครั้งแรก เรากำลังเดินไปขึ้นที่ศาลานะครับ เพื่อไปดูไกลกฐินว่าไกลถึงเรากองที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ติดติดตามรับชมไปด้วยกันเลยนะครับ มาแล้วครับโอ้ อันนี้เดินตามแม่มันครับ แม่ขึ้นบันไดมานะครับ ไป ขึ้นบนศาลากันนะครับ ศาลาสีค่อนข้างสวย จากนั้นเราเดินเข้ามาดูไกลเลยนะครับ ว่าไกลของเราอยู่ที่ไกลที่เท่าไหร่ เจอแยะมากมากมายนะครับไก่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีสักเก้าสิบแปดไก่ได้นะครับ ที่วัดผมรับ หลายตามากเลยนะครับ ไปไป ไปเลย เยอะจริงโอเคครับเราดูไกลกันเรียบร้อย นะเรามันจะไกลที่เท่าไหร่ นี่ข้างล่างจะเป็นโรงทานนะครับ ที่มีผู้ใจบุญ มาร่วมบุญกันเพื่อตั้งเป็นโรงทานเรามานั่งรอบนศาลาเพื่อรอการแห่กฐินนะครับการแห่กฐินเป็นการวนรอบโบสถ์สามรอบนะครับ แห่กฐินก็จะมาถวายนะครับ นี่เป็นการตั้งแถวเพื่อแห่กฐิน รอบโบสถ์แล้วนะครับ ค่อนข้างคึกคืนมากเลยนะครับ จะมีวัยรุ่นคนหนุ่มสาวมา มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ ข้างหน้าจะเป็นข้างหน้าจะเป็นไกเอกนะครับ เดินไปตั้งแถวกันไปจะมีนางฟ้านางสวรรค์ คอยรำอยู่ด้านหน้าสนุกสนานมากมายนะครับ แถมได้บุญด้วยได้บุญมากเลยครับ วนรอบโบสถ์สามรอบ อันนี้โบสถ์เพิ่งทาสีเสร็จใหม่ๆค่อนข้างสวย เงินทุกบาททุกสตางค์ว่าหาการทอดกฐินนี้เพื่อหาเงินมาบูรณะวัดนะวนรอบโบสถ์สามรอบเสร็จแล้วครับ เราขึ้นมา ในศาลาเพื่อถวาย ผ้าไตรกฐินเลยนะครับ ถวายเสร็จแล้วก็ทำพิธีรับ พรจากพระ เป็นอันเสร็จพิธีครับ อานิสงส์ในการทอดกฐินนี้ทำให้เป็นผู้มีจิตใจสดชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสเสมอนะครับเป็นคนมีสมาธิและสติปัญญาที่เฉียบแหลม ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติ มากมายทำให้เป็นคนที่มีผิวพรรณรูปงามผิวพรรณงามนะครับ โอเคครับเราเจอกันคลิปหน้า แต่จะพาไปเที่ยวตามวัดต่างๆนะ